สวัสดีครับ ภาพที่ท่านกำลังได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นบรรยากาศ ภายในเฟื่องฟ้ารีสอร์ทที่ตำบลห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งที่นี่เราได้ ปลูก พืชผักธรรมชาติ สำหรับเป็น ส่วนหนึ่งของอาหาร ปลอดสารพิษนะครับเช่น ใบชะมวงใบเสม็ด ยอดมะขั่ว ครับแล้วก็ยังมี มะนาวนะครับซึ่ง เรา ปลูกโดยใช้วิธีชีวภาพนะครับปลอดสารพิษทั้งหมด แล้วก็ยังมีกิจกรรมเด่น นะครับ กิจกรรมทั่วๆไปสำหรับที่นี่ก็คือ เรามีสถานที่เล่นน้ำนะครับ เป็นเป็นท่าน้ำ อยู่กลางลำห้วยนะครับขนาดห้าสิบตารางเมตรไม่ร้อนนะครับเพราะมีแฉลมด้วยแล้วก็ กิจกรรม ที่ มีให้ ท่านเลือกก็คือกิจกรรมการทำยางแผ่นนะครับ ซึ่ง จะได้ ถ่ายทำเป็นวิดีโอให้ท่านได้รับชมต่อไปนะครับและสำหรับกิจกรรมทั่วๆไปอีกอย่างหนึ่งก็คือกิจกรรมในการ เล่นน้ำที่ลำน้ำห้วยเขย่งนะครับ ซึ่งไหลผ่าน บ้านพักทุกหลังนะครับทั้งหมดยี่สิบหลังภายในเฟื่องฟ้ารีสอร์ท นอกจากนี้นะครับ อาหารของเราก็มีอาหารเด่นที่รสชาติดีอีกหลายอย่างนะครับ เช่น ปลาคังผัดชาแกงป่าหรือว่าจะเป็นต้มยำนะครับ ลวกจิ้มก็ดีแล้วก็ยังมี หมูป่าผัดเผ็ดหรือแกงป่าก็ได้นะครับแล้วก็ยังมีปลาแลบปลาทับทิม ทอดราดซอสเขียวหวานนะครับ ซึ่งเนื้อปลา ทั้งหลายเหล่านี้นะครับ เป็นปลาซึ่งเราคัดปลาที่เฉพาะที่สดนะครับจากเขื่อนวชิราลงกรณ์ เป็นปลาในเขื่อนสดๆนะครับมาประกอบอาหารให้ท่านได้ ชิมรสธรรมชาติ ที่อร่อยสะอาดนะครับแล้วก็ไม่มีสารพิษ ท่านใดสนใจนะครับ ช่วงปีใหม่นี้ยังพอมีว่างอยู่ก็ เรียนเชิญ เรียนเรียนท่านโทรโทรศัพท์มาจองได้นะครับเพราะว่าจุดตรงนี้นะครับไม่ห่างจากเขาช้างเผือกเท่าไหร่นะครับใช้เวลาเดินทางจากตรงนี้ถึง เขาช้างเผือกก็โดยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ และก็อากาศในช่วงนี้นะครับเย็นสบายนะครับประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศานะครับในช่วง ในช่วงเช้าถึงเที่ยง ครับตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ ท่านใดสนใจนะครับที่จะมาพักผ่อนในท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติสงบ ร่มรื่น นะครับส่วนตัวแล้วก็เป็นกันเองนะครับ ก็เชิญที่เฟื่องฟ้ารีสอร์ทนะครับเพราะสโลแกนของเราก็คือ ใส่ใจดูแลกัน
อ่าขออนุญาตถามเพิ่มเติมนิดนึงครับ
ครับ
ถ้าต้องการติดต่อเฟื่องฟ้ารีสอร์ทอยากจะมาพักที่นี่ไม่ทราบว่าติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับเอ่อมีให้เลือกสองเครือข่ายนะครับ เครือข่ายแรกเป็นของ เอ ไอ เอส นะครับ หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง สาม หก สอง หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ อีกหนึ่งหมายเลขเป็นค่ายทรูนะครับ ก็คือหมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง นะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านที่เฟื่องฟ้ารีสอร์ทนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความเต็มใจครับผม ขอบพระคุณครับ